อ่อมปลาดุกใส่ผักหนึ่งสวนครับวันนี้ เมนูแซ่บๆครับผม ใส่ใบผักกะแยง หวานบวบด้วยครับผม บอกเลยว่าสุดยอด แซ่บมากครับเมนูนี้ จัดไปครับพี่น้อง เมนูวันนี้อ่อมปลาดุกใส่นี่ครับผม ผักกระแยง หอมๆครับ สูตรผมคั่วเครื่องก่อนนะครับผม คั่วเครื่องหอมๆก่อน ปลาดุกลงไปเลยครับผม พอประมาณเติมน้ำลงไปเลยครับผม ปลาดุกยังไม่สุกมากนะครับผม เราเติมน้ำลงไปเลยครับ ผมก็เติมน้ำให้ท่วมเนื้อปลาดุกด้วยครับผมน้ำขาวเราตักออกเลยนะครับผม ตักน้ำขาวออกเลย ตัวนี้เป็นน้ำขาวปลานะครับผม บวบแล้วก็ผักต่างๆที่สุกยากลงไปเลยครับผม คนได้เลยนะครับผม เนื้อปลาของเราสุกแล้ว น้ำปลาร้าขาดไม่ได้ครับ ผมต้องมีน้ำปลาร้าด้วยครับผม ขาดน้ำปลาร้าไม่ได้ ใช้ลงไปหนึ่งทัพพีครับผม ผงนัวห่อละสามกิโล น้ำปลา ดิบๆเถื่อนๆ นี่ครับ สุดยอดแล้วครับเมนูนี้นี่ครับผม ใบผักกระแยงเด็ดลงไปเลย ดิบๆเถื่อนๆ หอม หอมใบผักกระแยงครับ บอกเลย สุดยอด ต้นหอมผักชีจัดลงไปครับหอมบ่ หอมข้าวจอ หอมข้าวจอบ่ครับพี่น้อง ผมว่าสุดยอดแท้ละ รถไฟ นี่ครับ อ่อมปลาดุกใส่ผักกระแยง ครับ ใส่บวบด้วยครับผมบอกเลยว่าสุดยอดมาก ใส่ผักเยอะๆครับ ผักสักสวนหนึ่ง ชิมครับผม อืม สุดยอดเลย มาครับมากินข้าวครับผม บอกเลยเมนูนี้แซ่บมากครับปลาดุก ใส่ผักหนึ่งสวนครับโอ้บอกเลยว่าแซ่บมากครับผมเมนูนี้ มันสิหวานเนี่ยครับหวานบวบ นี่ครับ เมนูนี้ได้มากครับสุดยอด